ครับก็กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะที่ แวะเวียนเข้ามารับชมกันนะครับวันนี้นะฮะ EP ที่ 44 แล้วนะฮะวันนี้คัดสวยๆเบาๆมาให้แล้วนะฮะคัดสวยๆราคาเบาๆมาแล้วนะครับนะ1ชุดนะครับก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะค่อนข้างเยอะอยู่วันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวรีบไปกันเลยแล้วกันนะฮะอ่ะนี่ครับช่องทางการติดต่อฮะ แอดไลน์นะครับแอดไลน์เข้ามาได้นะครับผมนะ @937gyicl นะครับผมนะหรือโทรสายด่วนครับผม062นะครับ715 3335นะครับเนาะก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับแล้วก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะฮะทางไลน์เลยนะครับเนาะภาพนิ่งภาพอยากได้ภาพนิ่งภาพหลายๆมุมหลายๆช็อตนะครับก็ทักมาพูดคุยกันนะครับเนาะวันนี้คัดสวยสวยๆเบาๆมาให้นะฮะ1ชุดนะครับเนาะอ่ะเริ่มเลยนะครับเริ่มเลยนะครับเนาะชิ้นแรกครับเก่าๆสวยๆฮะเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะฮะผมสกรีนไฟแป๊บนึง ชึบ น่าจะได้แล้วนะฮะน่าจะได้แล้ว เก่าๆสวยๆครับชุดแรกมาแล้วนะฮะชุดแรกมาแล้วนะครับนี่ฮะ เป็นเหรียญ หลวงปู่เอี่ยมนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะฮะ เก่าๆเลยฮะอันนี้เป็นพระร่อนน้ำนะ <laughs> นี่ไม่ทราบว่าจะรู้จักกันหรือเปล่า คือที่บ้านนะครับเรียกว่าพระร่อนน้ำเนี่ยคือเดินเครื่องเจอนะฮะเดินเครื่องเจอตามน้ำตาม ที่เก่าๆนะครับนะอันนี้เขาเจอมาในแม่น้ำนะครับแล้วก็เก็บมานะฮะผมก็ไปแบ่งมานะครับเนาะอ่ะชิ้นแรกเลยนะฮะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับนะชิ้นแรกเลยเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเก่าๆแบบนี้นะฮะ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับได้มาแบบนี้ผมล้างให้แล้วนะฮะล้างได้แค่นี้จริงๆนะครับ อ่ะ เอา700นะพี่นะชิ้นแรกนี้เอา700เลยนะครับเบาๆเลยนะฮะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมนะชิ้นแรก700นะครับผมนะชิ้นต่อไปครับ เป็นเหรียญเป็น หลวงปู่ทวดนะครับหลังหนังสือนะฮะเห็นไหมฮะมองเห็นกันไหม แบบนี้นะครับ หลวงปู่ทวดหลังหนังสือแบบนี้ดีกว่าไม่ลงกล้องน่าจะสวยกว่านะฮะน่าจะมองชัดกว่า นี่ฮะ นะครับชิ้นนี้เอา700เท่ากันนะครับชิ้นนี้เอา700เท่ากันราคานี้พร้อมส่งให้แล้วนะฮะนะชิ้นต่อไปครับนี่เลยนะฮะพระนางพญานะครับผมนะเป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับองค์นี้นะฮะลงกล้องนิดนึงนะครับนี่ครับ นางพญาเข่าตรงนะฮะอันนี้ไม่ทราบว่าขึ้นกุไหนนะครับบางท่านก็ดูเป็นวัดลาดนะฮะบางท่านก็ดูเป็นวัดลาดก็ดูได้นะครับผมเนาะพิมพ์นี้น่าจะมีขึ้นเหมือนกันที่วัดลาดนะฮะเพราะว่าวัดลาดแตกหลายกุนะครับเนาะอ่ะชิ้นนี้เอา900แล้วกันนะพี่นะชิ้นนี้เอา900เลยเก่าๆแบบนี้สวยๆแบบนี้ครับ อ่ะผมไปต่อเลยนะฮะชิ้นต่อไปครับนี่เลยตะโพนนะครับเป็นตะโพนนะฮะเขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อพักนะครับนี่ฮะมีจานนะครับนี่จานสวยด้วยนะฮะ ตะโพนหลวงพ่อพัดนะครับ จาน2ด้านเลยนะครับเป็นไม้นะฮะชิ้นนี้เป็นไม้นะครับผมนะชิ้นนี้เอาเบาๆครับผมนะเอา700 บาทนะครับตะโพนนะฮะรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะพี่นะไม่ต้องเกรงใจนะครับนะทักมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับชิ้นนี้ครับหลวงพ่อเงินนะฮะองค์นี้เป็นพิมพ์ นิยมนะฮะองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับไม่แน่ใจว่าปีไหนสร้างนะครับไม่แน่ใจว่าปีไหนสร้างแต่เก่ามากฮะเนื้อหาเก่าเลยนะครับเนาะค่อนไปทางสำริดแล้วนะฮะแต่ว่าเนื้อยังสวยอยู่นะฮะ แบบนี้เลยนะครับชิ้นนี้เอา700เท่ากันฮะ ทำไมวันนี้มาแปลกวันนี้มาแบบเบาๆบางๆสบายๆนะครับราคาสบายกระเป๋าเลยนะฮะเนาะดูชอบก็จัดกันนะครับไม่ชอบก็ผ่านก่อนไม่เป็นไรนะฮะนะเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะพี่นะชิ้นต่อไปครับ นี่ฮะเป็นหมากนะครับผมนะเป็นหมากลงรักถักเชือกนะฮะนี่ครับดูความเก่า นะฮะรักย่นหมดเลยนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยผมเห็นเป็นผ้านะฮะเป็นผ้าคลุมน่าจะเป็นจีวรนะครับเนาะเก่าๆแบบนี้ผมขออนุญาตไม่ยัดที่นะครับผมนะผมไม่ยัดที่นะครับแต่ว่าอันนี้ลูกนี้ได้มาแพงเปิดแพงหน่อยแล้วกันนะฮะเอาไป 1,000 บาทนะครับเนาะแบ่งปันที่ 1,000 บาทนะครับ ไปต่อเลยนะฮะตะกรุดครับนี่ฮะมีใครมีสายเป็นสายตะกรุดบ้างครับ อันนี้เจ้าของเก่านะฮะบอกว่าเป็นหลวงพ่อทองหลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อกบเหรอ หลวงพ่อกบหรือหลวงพ่อทองนี่นะผมไม่แน่ใจนะครับ เนาะนี่ครับ วัดเขาสาริกานะฮะวัดเขาสาริกานะเขาบอกมาอย่างนี้นะฮะผมไม่แน่ใจนะเป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ108 ดอกนะฮะ ถักเชือกแบบนี้นะครับเราก็ไม่เป็นด้วยนะฮะ <laughs> ไม่เป็นด้วยแต่ว่านี่เป็นพระที่เป็นตะกรุดที่เขาเก็บไว้เก่าแล้วนะฮะเก็บไว้นานมากแล้วหลายปีแล้วนะครับก็เอามาเปิดแบ่งปันกันแล้วกันนะครับนะชุดนี้นะครับขออนุญาตเปิดที่ 1,000 บาทแล้วกันเนาะขออนุญาตเปิดที่ 1,000 บาทดูชอบทักมาคุยกันได้นะครับเนาะดูชอบทักมาคุยกันได้เลยนะครับเนาะผมไปต่อเลยนะฮะชิ้นต่อไปครับ ชิ้นนี้เป็นงานะฮะชิ้นนี้เป็นงานะครับส่วนตัวดูเป็นหลวงพ่อกวยนะฮะส่วนตัวดูเป็นหลวงพ่อกวยนะครับเนาะผมเคยขายไปแล้ว1ชิ้นนะฮะแบบนี้นะครับแล้วก็พอดีชิ้นนี้ได้มาใหม่นะฮะก็สภาพยอนสวยหน่อยนะครับชิ้นที่แล้วสวยกว่านี้นิดนึงนะฮะชิ้นนี้นะครับขออนุญาตเปิดไปที่ 1,500 บาทนะฮะ 1,500 บาทครับ แบบนี้นะฮะเห็นรอยจานไหมครับ ชิ้นนี้เป็นงานะฮะชิ้นนี้เป็นงานะครับเป็นงาทั้งแท่งเลยนะฮะแล้วก็เก่าแล้วนะฮะเก่ามากแล้วฉ่ำเหลืองนะครับฉ่ำเหลืองเลย แบบนี้นะครับ 1,500 นะครับพี่นะไปต่อเลยนะครับเหรียญนะฮะไวๆนะครับเหรียญผมไม่ค่อยเป็นนะครับนี่ฮะแต่โคตรโคตรคมครับ แล้วพระคมมากนะฮะเหรียญนี้สวยมากครับเป็นเหรียญขวัญถุงนะฮะเหรียญโภคทรัพย์นะครับเหรียญโภคทรัพย์ นะครับ หลวงปู่หมุนนะฮะอันนี้ไม่เป็นจริงๆนะครับเอาไป900แล้วกันนะพี่เนาะเอาไป900 บาทนะครับราคานี้พร้อมจะส่งให้แล้วนะฮะ ไปต่อเลยนะครับเนาะ นี่ครับเหรียญต่อไปครับเหรียญ หลวงปู่ศุกร์นะฮะ เหรียญหลวงปู่ศุกร์เหรียญในตำนานเลยนะครับนะ นี่แบบนี้ฮะมียันแบบนี้นะครับเนาะ นี่ครับสวยนะฮะเหรียญนี้สวยมากนะครับแล้วขอบสวยมากเลยขอบเป็นกระบอกนะฮะเป็นขอบกระบอกนะครับเนาะเหรียญนี้ขออนุญาตเปิดไว้ 1,500 แล้วกันนะครับขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะฮะผมไปต่อเลยนะครับผมนี้ไปไวนะเพราะว่าของเยอะหลายชิ้นนะครับเนาะชิ้นต่อไปครับเป็นกะลานะฮะเป็นกะลานะครับลาหูแกะนะครับลาหูแกะนะฮะผมตีลึกเลยนะครับอันนี้ผมตีเป็นหลวงพ่อน้อยนะฮะเพราะว่าศิลปะการแกะสวยมากนะครับศิลปะการแกะสวยมากแล้วก็จานค่อนข้างดีเลยนะฮะจานค่อนข้างดีเลย นะครับนี่ฮะกะลาเก่ามากนะครับขึ้นขุยแล้วนะฮะเนาะชิ้นนี้อีกหนึ่งชิ้นครับเปิดไว้ที่ 1,500 บาทแล้วกันนะฮะ 1,500 บาทนะครับสวยๆเลยนะครับเนาะผมไปต่อเลยนะฮะนี่ครับชิ้นต่อไปครับพระท่ากระดานฮะพระท่ากระดานครับอันนี้นะฮะผมไม่ยัดกุแล้วกันแต่ว่าพระค่อนข้างเก่านะฮะค่อนข้างเก่าแล้วก็สวยดูมีเสน่ห์นะครับผมนะนี่ฮะไขแบบนี้เลยสวยๆนะครับ เนาะไขสวยๆแบบนี้เลยนะครับเอา1,000 เดียวนะพี่นะชิ้นนี้เอา1,000 เดียวนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับวันนี้ทำไมมาถูก <laughs> วันนี้แบ่งปันนะพี่นะวันนี้เอามาแบ่งปันกันเลยนะครับเนาะเพิ่งได้มาวันนี้เลยก็แบ่งปันกันวันนี้เลยนะฮะชิ้นต่อไปครับรูปถ่ายนะฮะเป็นรูปถ่ายนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับได้มาทั้งตลับแบบนี้ขายทั้งแบบนี้เลยนะครับเนาะ แบบนี้ครับเราสมซูมให้ดูนิดนึงนะครับนี่ฮะ สวยนะครับเป็นภาพถ่ายเก่านะฮะเป็นภาพถ่ายเก่าหลวงพ่อเดิมชิ้นนี้เอา600นะพี่นะชิ้นนี้เอา600 บาทนะครับ สวยๆครับ เอาไปทั้งตลับแบบนี้เลยนะฮะให้ทั้งตลับเลย <laughs> ชิ้นต่อไปครับ พระปิดพระหลวงปู่โตะนะฮะพระอะไรนะเขาเรียกจันลอยนะครับพระจันลอยหลวงปู่โตะนะครับนี่ครับ ผมชอบความคมมากนะฮะนี่ฮะ เห็นไหมครับแล้วเนื้อหามวลสารค่อนข้างดีเลยนะฮะแล้วก็พระยุบย่นนะครับพระยุบย่นเลยนะครับนี่ฮะ คมปิ้งฮะ มาพร้อมตลับแบบนี้เลยนะครับผมขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,000 บาทแล้วกันนะฮะขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,000 บาทดูชอบทักมาคุยกันนะครับรายละเอียดขอรูปขออะไรเพิ่มเติมได้ทางไลน์เลยนะครับเนาะไปต่อครับ พระมเหสวนครับชิ้นนี้เป็นพระดำน้ำเหมือนกันเขาเรียกเป็นพระ ล่อนน้ำนะฮะพระล่อนน้ำเขาได้มานานแล้วนะฮะก็เขาเก็บไว้นะครับพอดีไปเจอก็จัดมานะครับเนาะชิ้นนี้นะฮะมีรอยถักลวดเก่าๆครับ แล้วพระสวยมากนะฮะพระสวยมากเป็นชิ้นเงินนะครับพระเป็นชิ้นเงินนะ ถักลวดเก่าๆนี่ฮะลวดยังอยู่เลยนะครับผมจะงัดออกตอนไหนก็ได้แต่ผมไม่งัดนะผมเสียดายความคลาสสิกนะฮะ ชิ้นนี้ครับขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,500 บาทแล้วกันนะฮะ 1,500 บาทนะครับนะเก่าๆแบบนี้มาเหสวนนะครับไม่รู้ที่นะฮะไม่รู้ที่คือไม่รู้กุไหนนะครับน้องไม่ยัดนะครับ ผมไปต่อเลยนะฮะผมไปต่อเลยนะครับมีสมเด็จมา3องค์นะฮะใครสายสะสมสมเด็จนะครับจัดไปเลยนะฮะชิ้นแรกครับสมเด็จวัดเกตนะฮะ สมเด็จวัดเกตองค์นี้เนื้อหามวลสารค่อนข้างดีเลยฮะแล้วแห้งแบบแห้งสนิทมากนะครับ <coughs> พระแห้งสนิทมากเลยนะฮะชิ้นนี้นะครับแห้งมากๆแล้วสวยมากครับ อ่ะเปิดไว้ที่ 1,000 บาทแล้วกันนะฮะขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะครับเนาะ ชิ้นต่อไปครับเป็นพระ สมเด็จเหมือนกันนะฮะบางคนบอกว่าเป็นหลวงพ่อพิงค์นะครับแต่ว่าผมดูเป็นวัดเกตนะฮะแต่ว่าเป็นพิมพ์เขาบ่วงนะฮะเป็นพิมพ์เขาตุ่มนะฮะอ่ะพิมพ์นี้หายากนะฮะเพราะว่าเป็นพระนอกพิมพ์นะครับนะเป็นพระนอกพิมพ์นิยมนะฮะก็ขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,000 บาทเหมือนกันนะครับเนาะเปิดไว้ที่ 1,000 บาทเหมือนกัน แบบนี้เลยนะครับชิ้นต่อไปครับนี่ฮะพระสมเด็จอีกหนึ่งชิ้นครับองค์นี้มีการลงรักปิดทองนะฮะ ค่อนข้างสวยครับแล้วพระยังสะอาดอยู่เลยนะฮะน่าจะผ่านการล้างมาแล้วนะครับแต่ว่าพระค่อนข้างสวยเลยนะฮะแล้วทองเก่ามากครับนี่ฮะดูทองครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะครับขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,000 บาทเท่ากันนะครับเนาะอ่ะไปต่อเลยนะฮะก็จะจบแล้วนะครับ <coughs> พระพุทธชินราชอินโดจีนครับ องค์นี้นะฮะทองเหลืองสวยมากนะครับแล้วก็น้ำทองวิ่งวิ่งเลยนะฮะน้ำทองวิ่งวิ่งเลยนี่เห็นไหมฮะ นี่คือคราบน้ำทองวิ่งวิ่งเลยนะครับเก่าๆสวยๆแบบนี้ครับ ไม่มีโค้ดนะฮะองค์นี้ไม่มีโค้ดเนาะขออนุญาตเปิดเลยแล้วกันนะครับเปิดไว้ที่ 1,000 บาทเหมือนกันนะฮะเนาะอ่ะวันนี้มาให้ราคาเบาๆแล้วนะครับเนาะ ไปต่อเลยนะฮะ พระหลวงพ่อปานครับ <coughs> พระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะฮะ อันนี้เป็นประกัดนะครับอันนี้เป็นประกัดนะดูเป็นปลาได้เลยนะฮะนี่ฮะเห็นตาปลาไหมครับ นี่ครับเป็นตัวปลาเลยนะ แบบนี้เลยนะครับแล้วพระ มีร่องรอยการใช้มานิดหน่อยนะครับก็ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่นะฮะถือว่ายังเป็นพระที่สมบูรณ์อยู่นะครับเนาะเนื้อหาดีเลยเนื้อหาดีเลยนะฮะ เอา 1,500 นะพี่นะองค์นี้นะครับขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะฮะ เนาะดูชอบก็จัดไปนะครับไม่ชอบไม่เป็นไรผ่านกันก่อนก็ได้นะฮะชิ้นต่อไปครับเป็นจอบนะฮะเป็นจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับฮะ ผู้รู้บอกว่า เป็นพระพิมพ์ชาวบ้านนะครับอันนี้ผมไม่เป็นจริงๆนะฮะผมไม่เป็นจริงๆว่ามีพิมพ์อะไรบ้างมีพิมพ์แยกพิมพ์ยังไงนะฮะก็เอามาแบ่งแล้วนะฮะเอามาแบ่งปันกันเบาๆเลยชิ้นนี้นะครับเอา700 บาทนะฮะชิ้นนี้เอา700 บาทไปต่อเลยนะครับก็จะจบแล้วนะฮะหลวงปู่ทวดครับดีทุกรุ่นดีทุกองค์ครับ นี่เลยนะฮะไม่ทราบปีไม่ยัดปีด้วยนะครับไม่ยัดปีด้วยแต่เนื้อว่านเก่ามากฮะแล้วแห้งจนก่อนแล้วนะครับแห้งจนผุก่อนเลยคราบไขยังดีฮะ มีกากยานะครับมีดินกากยานะฮะแล้วก็มีมวลสารมีผงเกสรเยอะแยะไปเลยนะฮะเยอะแยะมากมายเลยนะครับชิ้นนี้เอา900 บาทแล้วกันนะครับนะชิ้นนี้ขออนุญาตเปิดที่900 บาทนะครับเนาะผมไปต่อนะฮะสองชิ้นสุดท้ายแล้วอันนี้ได้มาแบบนี้นะครับได้มาแบบนี้ซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่แม่นนะฮะผมไม่แม่นผมได้มาผมเหมามาแล้วผมก็ขายเลยนะครับชิ้นนี้ครับเป็นพระปิดตานะฮะหน้ากองเขียนไว้เลยว่าหลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่ฮะดูความเก่าก่อน นะครับคือเนื้อเนี่ยปิแล้วนะฮะปิออกมาเลยแบบนี้เลยนะฮะเป็นลักนะฮะเป็นลักนะไม่ใช่เนื้อพระที่ปิออกมานะครับ เป็นลักปิขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะ แล้วมากับกล่องแบบนี้นะครับ ผมอันนี้ขออนุญาตนะฮะไม่บอกรายละเอียดแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าอ่ะผมได้มาแบบนี้ผมขายแบบนี้นะพี่นะเอาไป900นะพี่นะกล่องนี้นะครับเอาไป900บาทนะฮะอ่ะได้มาแบบนี้ขายแบบนี้เลยนะครับเนาะชิ้นสุดท้ายของวันนี้ฮะนี่ครับสวยมากนะฮะสวยมากองค์นี้สวยมากจริงๆแล้วผมอยากจะเก็บไว้ให้ลูกเลยนะฮะเพราะว่าหน้ากล่องเขียนว่าเจริญปัญญานะครับ <laughs> พอดีมีลูกสาวเนาะก็อยากจะให้ลูกใช้แต่ว่าอันนี้เอามาดูก่อนนะฮะแบ่งปันก่อนไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับพี่นะเอา900นะครับชิ้นนี้เอา900บาทนะฮะ วัดป่านะฮะพระวัดป่านะวัดป่าอะไรเนี่ย วัดป่าขามป้อมนะครับวัดป่าโคกขามป้อม101นะฮะสวยมากนะฮะเป็นพระพิฆเนศนะฮะเป็นพระพิฆเนศองค์เล็กๆนะครับเนาะค่อนข้างสวยเลยนะครับนะอ่ะชิ้นสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับจบแล้วนะฮะ EP นี้ครับผมนะ EP ที่44แล้วนะครับเนาะก็ชอบชิ้นไหนสนใจชิ้นไหนนะครับทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะฮะทาง LINE แอดนะครับ @937gyicl ครับหรือสายด่วนเข้ามาได้ครับผมนะ062ครับ715 3335นะครับเดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนะฮะด้านล่างเลยนะครับกดเข้าไปดูตรงรายละเอียดได้เลยนะครับเนาะก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากนะครับผมนะที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมกันสวัสดีครับ